ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอ อ่า TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM แบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอทำการคลิกสู่เข้าเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอทำการลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นแพลตอ่าเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ทางเว็บไซต์มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือก หก ช่องทางเลยนะกันนะด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็น ระบบโซเชียลทั้งหมดนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็ให้เรามาเลือกที่ TikTok นะครับ จากนั้นก็ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มยอดแชร์นะครับ เพิ่มแชร์นะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ก็เลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้นำอ่านข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ให้ทำการนำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็เพียงแค่เราไปที่ TikTok นะครับ กดคลิกเข้าไปดูวิดีโอนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ถ้าต่ำมาอยู่ที่สิบนะเดี๋ยวผมจะสอนสาธิตให้ดูอยู่ที่สองร้อยแล้วกันนะครับ ก็อยู่แค่ประมาณบาทกว่าๆนะครับ ก็ถูกมากนะครับ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อนะครับ พอทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมิน คอยตรวจสอบให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไป ก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่ะตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับ ยอดแชร์เราก็ขึ้นมาแล้วนะ ก็ไวมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ยอดแชร์คลิปวิดีโอนะครับของ TikTok นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ